ผมว่าน่าจะหลักแสนนะครับแต่ละต้นนะครับ
หลักแสนนะ เนี่ยคุณมดขอคุณเอ่อขอท่านนายกให้ผมหน่อยเดียว
<laughs>
ต้นเนี้ยผมจะไม่ลืมพระคุณเลยเนี่ย สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
อ้าวมาเที่ยวชมสวนแล้วครับ
ครับ
วันนี้ เอาคุณมดจะพาชมสวน
ท่านนายกครับ
ท่านนายกพิสิทธิ์อริยะอมรกุล
ครับผม ครับผม
นะครับมีเยอะนะแต่ว่าเราจะเจาะมีเยอะมากเลย
คือไม้หลากหลายมากเลยครับ
มา เยอะเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เลย
ใช่ครับ
ที่ประมาณสิบไร่
ครับผม
ไม้ประมาณหนึ่งแสนต้น ไม้หนึ่งแสนต้นถ้าไม่พอผมนับต้นหญ้าด้วย
<laughs>
อ่ะต้นนี้ต้นแรกเลยดีกว่า
นี่ครับต้นนี้มันน่าทึ่งมากเลยครับ คือต้นสะเดาเนี่ยครับ
สันเจ้าน้ำปลาหวาน
นี่ครับมีช่อดอกด้วยครับ นี่
อ๋อนะ
ครับผม
น้ำมันน่าจะกินเอาไปกินกับน้ำพริกน้ำปลาหวาน
เนี่ยปลาดุกย่างน้ำปลาหวานมาจบเลยครับ
ปลาดุก เออย่าง
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
โอ้กำลังดีเลยนะจาก
ใช่ครับ
นะ
เนี่ยแล้วสีใบอ่อนเขาสวยมากนะครับ อาจารย์ เนี่ยครับเป็นสีแต่ผิวเนี่ย
คืออย่างนี้คุณวอน ที่เขาเอามาเนี่ยเขาเอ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 ี้ยวลีลามา
ครับผม
แล้วก็บิดบิดให้ตกลงมาใครมีแต่เดาแบบนี้
ครับ
สร้างได้บอนไซ
แปลกมากเลยครับต้นนี้เป็นไม้ที่รูปทรงแปลกมากเลยครับ
โอ้นี่ขมหรือไม่ขม
ไม่รู้สะเดามันหรือสะเดาผม
สะเดาหวานครับ สะเดามันหายากครับคุณวอน
ครับ
สะเดาต้องขมเอาละชมสะเดาแล้ว ไอ้ไอ้นั่นเป็นอุทุมพร
มะเดื่อครับ
มะเดื่อ
ครับผม
นะครับ คุณมดนี่นี่อะไรคุณมดพาชมหน่อย ดงมะขามเลย
อ่าไปได้ครับ
เนี่ยดงมะขามอ่ะดูดิ
อันนี้เป็นมะขามน่าจะเป็นตอธรรมชาติแล้วท่าน
ตอแล้วพี่กลับ
ใช่ครับ จากเป็นต้นตั้งตรงๆ แล้วก็เอามาพลิกปรับองศาใหม่เพื่อทำเป็นกิ่งย้อยตกลงมาครับ
เออนี่เป็น
ไทรจีนครับ
ไทรจีนเนี่ยดงเลยนะ
ดงเลยครับ
มีเป็นร้อยต้นเลย
เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ จากที่ดูๆมาแล้วอะครับ
น่าจะร้อย
ใหญ่ใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
และและอย่างเงี้ยคุณมดท่านทิ้งวะเนี่ย
ไม่น่าจะไม่ทิ้งอะ
เห็นมันมันกิ่งก็โดนตัดด้วนด้วนเดี้ยนๆไป
ครับผม
เนี่ยมะขามอย่างเงี้ย
เนี่ยมะขามเนี่ยครับ ไม่จำเป็นว่าต้องลากรอบ
เออ
พอเนี่ยครับ ผมจะบอกเทคนิคสมมติว่าหนึ่งไม้เขามีจุดด้อยที่รากคือรากไม่รอบ อันนี้ด้วยความคิดส่วนตัวผมนะครับ แต่ก็มาเล่นกิ่ง
สร้าง
ลำต้นให้มีความคดเคี้ยว มันก็จะดึงดูดทำให้ดูสวยงาม
เออเออ ครับสร้างจุดเด่นใหม่
ได้ใช่ครับ
ลากไม่รอบสร้างจุดเด่นบน
ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องไป
แล้วแล้วมันจะเป็นสองส่วนบนล่าง
อ่าใช่ครับ
เอาล่ะครับ เอาเป็นไงครับ
นี่ก็เป็นไทรจีนไทรยักษ์อีกหนึ่งต้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู
เนี่ยดูผมไปยืนเนี่ยครับ เนี่ยครับ
โอ้
สุดยอดมากครับ กระถางนี่น่าจะ
เป็นไงฮะจุดจุดเด่นคือใหญ่
ออกใหญ่เก่าแก่
แต่สวย
สวยครับ รากสารมีฐานที่สวย มีจีบขึ้นลำต้นดูเก่าแก่มากอะครับ
กิ่งเกิงพร้อมเลยซ้ายขวาหน้าหลัง
กิ่งสวยเลยอะครับ
ไม่ต้องไปนับแล้ว
ใช่ครับ
ป่านนี้เราไปทดใหม่ไม่ต้องจบ
กระถางน่าจะสองเมตรนะครับ
นะ อ่าสองเมตรครึ่งสองเมตรนะฮะเนี่ยดู
ครับผม
โอ้โหเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสนดีกว่า
นี่ครับนู่นนู่นอันนู้นแสงนะอ๋อต้นตกอะครับ
เอาเอาต้นนั้นก่อนไหม ต้นเนี้ยผมผมมองผมผมดูไป ดูผิวนี่
อ่าได้ครับ อันนี้
เนี่ย
อันนี้จะเป็นสนใบพาย
ใบใหญ่ใบเล็กใบกลางเหรอ
สน อันนี้น่าจะเป็นใบใหญ่ทั่วไป สนใบพายเนี่ยอาจารย์ ผมชอบ ผมชอบผิว ผมว่าผิวเขาเหมือนรังต่อหัวเสือ
อืมอืมใช่จริงเนี่ย
เหมือนไหมครับอาจารย์
มันลายไปลายมาเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ ผมว่าเขามีจุดเด่นคือนี่เลย ผิว และของต่างประเทศเนี่ย บางทีผมเห็นบางต้นนะครับ
ครับ
เขาจะขัดเปลือกที่ร่อนๆออกอะ
ครับ
แล้วผิวข้างในอะจะแดงสวยมากเลย
อืม
เป็นเป็นไม้ที่น่าเล่นอีกตัวเลยนะครับ
อ๋อมีมีหลายสวนซุ่มอยู่ฮะตอนเนี้ย
ใช่
<laughs> เขาจะเปิดตัวก่อน ไอ้ตัวนี้ไอ้ต้นนี้ยังไม่แต่ง
<laughs> ต้นนี้ยังไม่ได้แต่งครับ
นะไปดูต้นแต่งดีกว่า
ครับผม
ไปกลุ่มที่แต่งเลย นะไปดูโน้นครับ เนี่ยต้นแต่งมันจะเป็นชั้นๆนะมันสวย
ใช่ครับ
เออดูต้น
ในอย่างต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ยังเป็นโครงสร้างอยู่ครับ
แต่ดูดูรังต่อดิ
เนี่ยดูโคนดูอะไรเนี่ยครับ
ดูผิวเขาดิ
ไม้พวกนี้น่าจะเป็นไม้นำเข้ามาครับ
อันอันนี้ไม่ได้กรีดเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผิวก็จะเป็นอย่างนี้ของเขาอยู่แล้วครับ ตามธรรมชาติเลยครับ
โอ้โหเนี่ยซิกแซก
เนี่ยพอถึงพอถึงอะไม้พวกนี้เปลือกเขาจะร่อนเนี่ยครับอาจารย์พอเปลือกร่อนแล้วเนื้อข้างในเขาจะเป็นแดงๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมันเลยสวย
ใช่สวยสวยครับ
โอ้โหเนี่ยต้นเรื่องกี่ล้านแล้วเนี่ยถึงล้านไหม
ผมว่าน่าจะหลักแสนนะครับแต่ละต้นนะครับ
หลักแสนแล้วไม่ถึงล้านแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ
ไม้หลักแสนแน่นอน
เนี่ยครับดูเลย โคนเนี่ยแขนนึงเลยแบบ
ดูดูดูคุณมดแล้วกันนะฮะเดินถ่ายไกลเลย
เนี่ยครับ
นะฮะโอเคเลยอ่ามาอีกต้นนี้ต้นนี้ผมชอบต้นนี้
ต้นนี้ก็สวยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณมดขอคุณอ่าขอท่านนายกให้ผมหน่อยดิ
<laughs>
ต้นนี้ผมจะไม่ลืมพระคุณเลยเนี่ย
สวยมากครับ
เนี่ยต้นขี้เหร่ในต้นนี้
กระถางก็เก่าแก่มากเลยนะครับ อาจารย์ดูกระถางงานเก่าแก่เนี่ยครับ กระถางก็สวย
เออ
เนี่ยดูเลย เนี่ย โคนเนี่ยครับ
เหมือนรังต่อ
เนี่ยผมอยากจะบอกเลยการทำไม้รากรอบอ่ะ มันไม่ต้องจำเป็นว่าต้องมีรากให้รอบทำให้มันเป็นโคนอย่างเงี้ย ผมจะเรียกว่าไม้เหมือนโคนเป็นโขด
โคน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 ผายโคนผาย
ใช่ มันมันสวยอีกอย่างนะครับ อาจารย์
เออมันมันจะโคนผายรากมันดันขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเป็นชั้นเป็นชั้นไหมอันนี้จัดอันนี้จัด
ไป อันนี้สวยแล้วครับ
อันนี้ตกแต่งอยู่
ใช่
แล้วต้นนี้ล่ะ
ต้นนี้ก็สวยเลยครับ เนี่ยดูรากครับ อาจารย์ <laughs> แต่ละต้นที่นี่
โอ้โหนะครับ ดูดูดู
คือ อลังการมากอะครับ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปขอท่านนายกเผื่อท่านเมตตาสักต้นเลย นะฮะต้นละหลักไม้หลักแสนนะ
ไม้หลักแสนหมดครับพวกนี้เป็นไม้นำเข้ามาหลักแสนหมดอะครับ
เนี่ยไอ้พวกนี้ตกแต่งแล้วเนี่ย
เนี่ยอาจารย์ครับ ผมขอแทรกแป๊บหนึ่งสองต้นนี้ผมให้ดูเลย ว่า เนี่ย อันนี้คนไทยจะทำอย่างนี้กันเยอะ
อ๋อเหรอ
ลากรอบไงอาจารย์
เออ
เป็นเส้นๆแล้วต้นนู้น
เนี่ยลากรอบนะ
นี่
อันนี้ไม่รอบมันเป็นโขด
เป็นโขด
มันก็จะ
ถ้าถ้าเรามองลึกๆพิจารณาดูดีๆอันเนี้ยมันจะได้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า
เออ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 นะ
ถามว่ามันทำยากกว่าไอ้ลากรอบแบบนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่กว่ามันจะเป็นผืนเดียวกัน
ใช่ ใช่กว่าเขาจะขึ้นโขดขึ้นสันอย่างเงี้ยมันใช้เวลานานกว่า
โอ้โตใหญ่โตมโหฬาร
ใหญ่มากครับเนี่ยดูเลยครับ
โอ้แล้วต้นนี้แหละคุณมดไปดู
<laughs> ต้นนี้เป็นต้นตกกระถางที่อลังการครับ
เดี๋ยวจะให้คุณมดพาไปรู้จักกรรมการก่อน
เนี่ยครับ <laughs> น่าจะตกไปสักประมาณสามเมตรนะครับสามสี่เมตรนะครับ
โอ้ ใหญ่โตมโหฬารเลยครับ
ใหญ่มากครับ
ไอ้ตกมาเนี่ย มันเป็นห้าเมตรเหรอครับคุณมด
นี่ครับอาจารย์ผมชอบโคนต้นนี้มาก
เพราะอะไรครับ
เนี่ยมันแบบเนี่ยครับเก่าแก่ โคนเป็นแบบเป็นสันแบบสวย
อ่าสันสวยมากเลยว่างั้นเถอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อย่างเงี้ยเงี้ย
ผมชอบเนี่ยแบบเนี้ยคือ
คือชัดเจนอย่างเงี้ยมันสว่างสวยอ่ะ
อ่าอย่างเงี้ยคือมามองแล้วมันสบายตาแบบว่ามันผมว่ามันสวยกว่าที่เป็นเรียงเรียงอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ริ้วอันนี้มันกลืนแล้วมันโต
ใช่ครับ
มันโตแล้ว
ผมว่าเนี่ยอาจารย์ครับตอนที่ทำใหม่ๆอ่ะอาจจะเป็นเส้นๆเป็นเส้นๆรอบๆ
เออ แต่มันละลาย
แต่เมื่ออายุการเวลาผ่านไป
เออ
มันโตมามันก็เป็นแผ่นเลยครับ
กลืนกันเลยกลืนกันเลย
ใช่ใช่ใช่
อันโน้นเหมือนกันนะเอ็นชาย
อันนู้นเป็นเกาะหินครับ
อันนั้นไม้ล้มฮะไม้ล้ม
เกาะหิน
อ๋อไม้ล้มครับ
ครับ
ทรงไม้ล้ม
<laughs>
เอาละครับเดี๋ยวเหมือนกันเปลือกผิวเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยครับผิวอย่างถ้าอายุเขาได้จะเหมือนรังต่อหัวเสือเลยครับ
เออนะมันมันเหมือนเหมือนกันคือราคาเปล่า
<laughs> ผมว่าราคานี้น่าจะสี่ห้าแสนน่าจะได้ต่อต้นนะ
นะสี่ห้าแสนต้นอยู่ตรงนี้ก็หลายสิบล้านอ่ะเฉพาะเนี่ยนะ
เนี่ยครับอาจารย์ดูลูกเขาขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย
เออ ลูกขึ้นตามตามราก
น่าจะขึ้นตามรากนะครับ
โอ้โหไม่เป็นไรครับเราเอาไปทั้งต้นเลยเดี๋ยวผมเอาจองต้นหนึ่ง นะเดี๋ยวมาดูตรงนี้คุณบอล
ครับผม
อ่าอ่านะ วันนี้พาดูเพื่อกลับไปเราจะไปทำโปรเจกต์
กลับไปที่บ้านท้อเลยครับที่บ้านมีแต่ถุงงอกเลยครับ <laughs>
เออนะนะนะ นี่แหละไม่อยากมาสวนใหญ่เป็นอย่างเงี้ย
วันนี้ถือได้มาอัพข้อมูล
เออ
หลายๆอย่างเหมือนมา
เอาล่ะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าได้พาชม เป็นแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
หรือจะให้ท้อยังไม่รู้
<laughs> ต้องสู้ครับ
อ่าพอมาดูแล้วไปดูต้นที่บ้านพึ่งชำได้แค่นี้ครับ
อย่างกับถั่วงอกเลยครับอาจารย์
อ๋อโอเคเลยถั่วงอกไม่เป็นไรผมถูกสามสิบล้านผมจะมาซื้อต้นหนึ่งสองต้น โอเคคุณมดขอบคุณมากครับคลิปนี้
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห อยากจะบอก